สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุดขั้วรัฐบาลระส่ำตัดแต้มกันเอง สารพัดการเมือง บีบประยุทธ์จนมุม เริ่มตั้งแต่บริวารสายตรงอย่างแรมโบ้เสกสกลอัฏฐาวงศ์อดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีและนางจุรีพรสินธุไพรข้าราชการการเมือง ประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี พากันลงเหว จึงทำให้เวลานี้บิ๊กตู่จึงเหลือเพียงตัวเลือกเดียว อาจต้องจำยอมร่วมหัวจมท้ายกับพรรคพลังประชารัฐหรือไม่ ในสภาวะที่การแย่งชิงอำนาจและความสัมพันธ์ของพี่น้องสามปอบอบบางลงทุกวัน ส่วนของแรมโบ้แม้ได้ชิงลาออกจากทุกตำแหน่งทางการเมืองเพื่อปกป้องบิ๊กตู่แต่ปัญหาไม่ได้หยุดอยู่ที่เท่านั้น ในทางการเมืองยังกระทบไปถึงแผนดันพรรคสำรอง รวมไทยสร้างชาติที่นายเสกสกล เป็นโต้โผต้องสะดุดหยุดลง หรือมีแนวโน้มอาจต้องล้มเลิกไปด้วยหรือไม่ เพราะบรรดาระดับบิ๊กการเมืองหลายคน พากันแสลงตามกระแสข่าวที่มีชื่อนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค อดีตที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐที่ลาออกจากพรรคต้นสังกัดเดิม จะไปนั่งหัวหน้าพรรคยังไม่กล้าเข้าไปขับเคลื่อนพรรค ซึ่งนายพีรพันธ์กล่าวสั้นๆ ถึงเส้นทางการเมืองในอนาคตว่าตอนนี้ยังไม่มี ส่วนกระแสข่าวที่จะไปเป็นหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ ไม่มีตอนนี้ผมยังไม่ได้ตัดสินใจอะไร จึงทำให้เวลานี้บิ๊กตู่เหลือเพียงตัวเลือกเดียว อาจต้องจำยอมร่วมหัวจมท้ายกับพรรคพลังประชารัฐหรือไม่ ในสภาวะที่การแย่งชิงอำนาจและความสัมพันธ์ของพี่น้องสามปอบอบบางลงทุกวัน รวมทั้งความหวาดระแวงพลังประชารัฐในมือของบิ๊กป้อม พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกและหัวหน้าพรรคจะเสนอชื่อบิ๊กตู่เพียงชื่อเดียวเป็นแคนดิเดตนายกหรือไม่เมื่อถึงการเลือกตั้งครั้งหน้า ท่ามกลางความพยายามพร้อมดันบิ๊กป้อม พลเอกประวิตรขึ้นเป็นนายกแทนที่ทุกสถานการณ์หลังก่อนหน้านี้ลูกพรรคก็ติดป้ายข้อความและมีภาพพลเอกประวิตรอวยพรเทศกาลสงกรานต์ในหลายพื้นที่ ในกรณีสมมุติว่าหากบิ๊กตู่อาจประสบอุบัติเหตุทางการเมืองอย่างเช่นไม่รอดการอภิปรายไม่ไว้วางใจ หรือสภาไม่ผ่านกฎหมายสำคัญของรัฐบาล หลังเปิดสภาในวันที่ 22 พฤษภาคม ที่กำลังจะมาถึงนี้หรือถูกศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่าไม่สามารถครองตำแหน่งนายกได้เกิน 8 ปี ที่จะครบในเดือนสิงหาคมนี้ รวมทั้งกระแสข่าวบั่นทอนจิตใจน้องเล็ก หลังพี่ใหญ่มีดีลลับกับคนแดนไกล เพื่อเปลี่ยนขั้วรัฐบาล โดยมีร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า เลขาธิการพรรคเศรษฐกิจไทย ลูกน้องคนสนิทของหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ และเป็นปรปักษ์กับนายก เป็นผู้เดินเกม ซึ่งแม้ล่าสุดบิ๊กป้อมจะออกมาปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงก็ตาม ซึ่งกระแสข่าวเหล่านี้อาจจะส่งผลให้พลเอกประยุทธ์อาจเบื่อและพอแล้วกับอำนาจการเมืองหลังครองอำนาจมาตั้งแต่ปี 2557 จะหันไปพึ่งบริการพรรคร่วมรัฐบาล บิ๊กตู่ก็ไม่สามารถกระทำได้เต็มที่ เพราะแต่ละพรรคก็มีสัญญาใจ แค่ประคองรัฐบาลให้อยู่ครบ 4 ปี อีกด้านหนึ่งก็พร้อมจะหันมาเป็นคู่แข่ง เมื่อถึงเวลาเลือกตั้ง ในขณะที่ล่าสุดเมื่อวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมา พรรคสร้างอนาคตไทย ลูกน้องเก่าในครม.อย่างสองกุมาร นำโดยนายอุตตมะ สาวนายน หัวหน้าพรรค นายสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์ เป็นเลขาธิการพรรค และอดีตผู้ก่อตั้งพรรคพลังประชารัฐ พร้อมด้วยอดีตนักการเมืองจากพรรคพลังประชารัฐ พรรคเพื่อไทย และพรรคประชาธิปัตย์ ประกาศความพร้อมเลือกตั้งแล้ว พร้อมชูนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ อดีตรองนายก ขึ้นเป็นแคนดิเดตนายก ในการเลือกตั้งครั้งหน้า ตีปี๊บจุดขายแก้ปัญหาเศรษฐกิจ กระทุ้งจุดอ่อนรัฐบาลในขณะนี้ โดยไฮไลท์สำคัญคือร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า สส.พะเยา ในฐานะเลขาธิการพรรคเศรษฐกิจไทย ก็ได้มางานนี้ด้วย ขณะที่ด้านบนเวทีของพรรค สร้างอนาคตไทย ได้ส่งนายสุรนันท์เวชชาชีวะ อดีตเลขาธิการนายก ยุคยิ่งลักษณ์ชินวัตร ที่เพิ่งได้รับเลือกเป็นคณะกรรมการบริหารพรรค ออกมาท้าทายอำนาจรัฐบาล พร้อมอัดบิ๊กตู่ว่าสาเหตุที่กลับมาเล่นการเมืองเพราะรัฐบาล ไม่สามารถจัดการระบบสาธารณสุขไทย ทำให้คนติดโควิด-19 ตายวันละ 100 คนรัฐบาล บริหารเศรษฐกิจแบบลักกระปิดลักกระเปิด ไม่มีแผนสำหรับวันนี้และอนาคต อยู่ไปวันๆ และการบริหารจัดการล้มเหลวของรัฐบาล บิ๊กตู่จึงไม่สามารถที่จะขออยู่ต่อไปอีกเกิน 8 ปีได้ ผมเชื่อว่าถ้านายกประเทศไทยไม่ชื่อนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ ประเทศนี้ไปไม่รอด นายสุรนันท์กล่าว ร้อนไปถึงพรรคพลังประชารัฐที่เสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายกในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา ต้องส่งแกนนำพลังประชารัฐสายตึกไทยคู่ฟ้า และอีกด้านหนึ่งมีส่วนสำคัญขับไล่สี่กุมารพ้นจากพลังประชารัฐ ออกมาแถลงข่าวบัฟกลับในวันเดียวกันทันที สถานการณ์ภายในพี่น้องสามปอพลังประชารัฐและบริวารเป็นพิษกำลังบีบกระดานให้บิ๊กตู่เหลือทางเลือกน้อยลง รวมทั้งอดีตคนเคยรักกลับมาเป็นคู่แข่งและตัดแต้มกันเอง งานนี้สุดหนัก คนใกล้ตัวชวนระแวงผวาหนักคนใกล้ตัวหักหลังประยุทธ์ติดลมปราบโกง อึกอักไม่กล้าเอาจริงกับคนใกล้ชิด ยังวุ่นวายตามดับไฟลามไหม้พรรคไม่จบ ตามผลพวงปริญเอฟเฟกต์ฟาดงวงฟาดงาทั่วพรรค มุ้งต่างๆสาวกแฟนคลับ รุมกดดันนายจุรินทร์แสดงสปิริตลาออก ตำแหน่งผู้นำพรรค ฐานแต่งตั้งคนไม่ดูตาม้าตาเรือ สร้างตราบาปพรรคแปดเปื้อนมลทิน ตกเป็นขี้ปากชาวบ้าน ที่อดีตรองหัวหน้าพรรคตกเป็นผู้ต้องหาคดีข่มขืนอนาจาร ลวนลาม มีหญิงสาว10 กว่าคนตกเป็นทาสอารมณ์ เข้าแจ้งความเอาผิด ทำลายภาพลักษณ์เก่าแก่ป่นปี้ เสียหายย่อยยับ คลับคล้ายคลับคลาสถานการณ์พรรคพลังประชารัฐที่ตกที่นั่งไม่ต่างกัน แรมโบ้อีสานเสกสกลอัฏฐาวงศ์ต้องชิงไข่ก๊อกเก้าอี้ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีส่วนแต้มกรณีคลิปเสียงสนทนาเฉาเรื่องโควต้าหวย 15 ล้านบาทโยงเงินหาเสียงเลือกตั้ง ยุติบทบาทหัวโจกทีมปราบหวยแพงรัฐบาล จากที่คาดหวังผลงานชิ้นโบแดงกลายเป็นบูมเมอแรงย้อนมาเล่นงานบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะผู้เซ็นแต่งตั้งนายเสกสกลเป็นหัวหอกชุดเฉพาะกิจแก้ปัญหาขายลอตเตอรี่เกินราคาไฟบังคับต้องตัดไฟแต่ต้นลมไม่ให้ผู้นำโดนลูกหลงปล่อยเสือหิวสิงโหยอาละวาดหากินขืนชักช้าอาจโดนรุมสหบาทานน่วมตามไปด้วย เกมแก้เกี้ยวครึ่งครึ่งกลางๆตัดตอนองครักษ์ขาบูแต่ไม่ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงมีการใช้ตำแหน่งหน้าที่แสวงหาผลประโยชน์ตามในคลิปจริงหรือไม่ บิ๊กตู่ติดหล่มปราบโกง ถูกตั้งคำถามกล้าประกาศสงครามคอร์รัปชัน แต่อึกอักไม่กล้าเอาจริงกับคนใกล้ชิดที่มีพฤติกรรมล่อแหลม ล่าสุดก็มีประเด็นงอกอีก กรณีนางจุรีพร สินธุไพร ข้าราชการการเมืองประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี คู่สนทนาของแรมโบ้ในคลิปหวยถูกจับผิด รับรองเท้าแบรนด์เนมหรู2คู่ มูลค่ารวม 60,000 บาท เข้าข่ายฝ่าฝืนประกาศปปช.ห้ามเจ้าหน้าที่รัฐรับทรัพย์สินเกิน 3,000 บาท บริวารรอบตัวขยันสร้างเรื่องฉุดเครดิตผู้นำจนพังยับ ลุงตู่มีเรื่องต้องระวัง เพิ่มเติมจากเรื่องต้องระแวง ตามปมที่กำลังพูดกันอึกทึก บิ๊กป้อม พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี คิดทาบรัศมีแคนดิเดตนายกแข่งกับบิ๊กตู่ มีเรื่องให้ปั่นหูยุแยงพี่ใหญ่น้องเล็ก ให้แตกคอได้ตลอด ฮือฮาล่าสุดก็ประเด็นที่ นายนิโรธ สุนทรเลขา ประธานวิปรัฐบาล บอกโทรศัพท์คุยกับบิ๊กป้อม ยอมรับไปพบคุณทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีที่ประเทศอังกฤษ แต่ไม่กี่อึดใจ นายนิโรธก็พลิกลิ้นเป็นแค่พูดหยอกล้อกันเล่นระหว่างบิ๊กป้อม ขณะที่ฝ่ายพลเอกประวิตรพูดไปคนละทิศ บอกไม่เคยเดินทางไปประเทศอังกฤษ ขัดกับที่บิ๊กตู่พูดก่อนหน้านี้ พี่ใหญ่เดินทางไปราชการเมืองผู้ดี กลบเกลื่อนกันไปมาพูดกันไปคนละทิศ ยิ่งชวนให้คิด มีลับลมคมในอะไรกันหรือไม่ ประเด็นซีเรียสที่น้องระแวงพี่เป็นหุ่นเดิม ถึงกระแสข่าวการเดินทางไปพบศัตรูการเมือง แต่คำตอบดันมีท่าทีกำกวม พูดจาทีเล่นทีจริง ผลพวงสนิมเนื้อในพี่น้องสองปอที่สะสมต่อเนื่อง ยิ่งมีเรื่องใหม่มาสะกิดก็ไม่ใช่เรื่องแปลก หากน้องเล็กจะสลัดอาการคาใจไม่หลุด คนใกล้ตัวมีแต่เรื่องให้บิ๊กตู่ต้องระแวงและระวัง ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ไทยโพสต์ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม